สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันเสาร์นะครับผมที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนั่นเองนะครับผมอ่าก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็อ่านี่เลยนะผมถ้าอยากเป็นผู้สนับสนุนของผมกาวคริปโต slash join ตรงนี้ได้เลยนะฮะผมแล้วก็อ่าใครอยากจะโอนหรือเลี้ยงกาแฟอะไรเนี่ยผมเฟซนอหนึ่งตรงนี้ก็จัดไปได้เหมือนกันนะครับผมอ้าวโอล่ะโอเค วันนี้นะครับผมเราก็ มาดูกันนะครับผมคือหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยมีการถล่มของ Bitcoin ถูกไหมแล้วทีนี้เราก็มีการเล่นข่าวกันนิดหน่อยก็คือการประกาศค่าของอดอกเบี้ยนั่นเองนะครับผมประจำเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมณเวลานี้เนี่ยก็ทำให้ส่งผลเนี่ย Bitcoin กลับมาสู่จุดเดิมแล้วนะครับผมแต่เป็นจุดที่มันจะวิ่งต่อหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเอาละมาตอนนี้ในลักษณะของกราฟนะครับผมก็ยังพูดได้ว่าเป็น bull นี่อยู่นะผม bull flag แต่เป็น bull flag ที่อาจถูกดึงขึ้นมาแล้วนะครับผมดึงดึงลงมาอ่ะเขาเรียกว่าดึงลงมาไอ้ตรงเนี้ยนะครับผมเขาจะเรียกว่า liquidity zone ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าพวกกองทุนจะผลักราคาขึ้นเนี่ยมันจะต้องดึงเพื่อให้เกิดการล้าง long กันก่อนนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวคน long กันเยอะแล้วก็คนเปิด short เนี่ยก็เอากินขนมไปนะตรงนี้นะครับผมก็คือว่าตรงเนี้ยมันจะเรียกว่าดึงลงมานะผมเพื่อให้สมดุลของพวก future พวกอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้มีเงินอยู่ในระบบนั่นเองนะครับผมแล้วการดึงขึ้นไปเนี่ยผมก็ส่งผลทำให้กลับขึ้นมาในแนวรับนั่นก็คือประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน หกหมื่นสองพัน นะครับผมและมายืนในวันนี้อยู่ที่ หกหมื่นสามพัน นั่นเองนะผมก็แต่แต่ หกหมื่นสามพัน เนี่ยวันนี้อาจจะเป็นการพักมีอยู่เส้นแค่นี้ก็ได้นะครับผมแต่ผมมองว่ายังไงแล้วนะครับผมตอนนี้ถ้าดูโมเมนตัมเลยนะครับผมโมเมนตัมที่ผมเปิด แมค ดี ไว้อ่ะนี่นะผมก็เริ่มมีการอ่างัดขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่เกิด divergence ในระดับของ time frame day แต่อย่างใดนะครับผมอ่ะก็ รอดูกันว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะสวิงแล้วก็ลากขึ้นเลยหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่อันที่แน่ๆนะครับผมก็คือว่าในช่วงของโมเมนตัมตอนนี้เนี่ยมีการอ่าส่งภาพสะท้อนตรงนี้แล้วอ่ะตรง histogram นะครับผมมี divergence ละอ่ะมี divergence ตรงนี้นะครับผมนี่ time frame day ใช่ไหม คือในส่วนที่ของอ่าที่มันสูงสุดตรงนี้นะครับผมมันก็อ่าลงมานิดนึงนะครับผมแต่ว่าไอ้ตรงส่วนหัวตรงเนี้ยมันลงมาเยอะมากงั้นแปลว่าอะไรแปลว่าตรงนี้นะครับผมอาจจะมีการเกิด divergence ก็ได้นะฮะแต่ไอเส้นของอ่า signal นะครับผมมันยังไม่ส่งสัญญาณเป็น divergence แต่อย่างใดอันนี้น่าจะต้องไป อิง time frame week นะครับผมนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรนะผมมันก็ยังเป็นอ่าแดงแรกนั่นเองนะอันนี้ก็พอแดงแรกเสร็จปุ๊บใช่ไหมอันนี้น่าจะพักตัวนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่ามันหยุดเพียงแค่นี้นะครับผมคริปโตเนี่ยก็จะสบายใจแล้วนะครับผมส่วนเรื่องของปกติเนี่ยเวลาผมเทรดหรืออะไรเนี่ยผมจะดูอ่า time frame ของเจ้าตัวของ ยู เอส ดี ที Dominant นั่นเองนะครับผมซึ่ง Dominant เนี่ยจะบอกภาพรวมของเจ้าตัวของคริปโตนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับผมถ้ามองเป็นหลักๆเลยเนี่ยตอนนี้มันติดชนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับผมใน time frame day เนาะอ่ะโอเคแล้วตรงนี้นะผมมีการล่วงหล่นลงมาตรงนี้อ่ารอทำสัญญาณ short นั่นเองนะครับผมทำสัญญาณ short ในระดับ time frame day ถ้าเกิดว่ามันทำได้นะปุ๊บนะฮะโมเมนตัมมันก็ฟ้องละเออดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าไงอะคริปโตช่วงนี้ก็จะมีการดันราคาขึ้นนั่นเองนะครับผมก็อาจจะเป็นการแบบเอ้ยดึงหลอกลงมาก็ได้แล้วก็ขึ้นไปใช่ไหมประมาณนี้นะผมอันนี้ก็คือเหมือนกับอันนี้จะต้องลงอันนี้จะเล่าให้ฟังนะผมก็คือเมื่อคืนเนี่ยผมคราฟมาประมาณสองวันแล้วเออแล้วลองเทรดด้วยระบบนี้ดูนะครับผมก็คือผมใช้ Parabolic เอส อาร์ อี เอ็ม เอ ห้า อา สิบห้า สามสิบห้า แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับผมประกอบกับ แมค ดี เนี่ยนะครับผมแล้วมาลองดูไม้ล่าสุดนะครับผมของเจ้าตัว Solana เนาะอ่ะ Solana ตรงนี้ผมใช้ time frame ห้านาทีในการเข้าออเดอร์นะฮะก็ตรงนี้ผมนี่เลยผมจะมีกฎของผมอยู่นะฮะผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีให้ให้ผมชัวร์ก่อนอ่าว่าระบบนี้มันใช้งานได้จริงๆนะผมอันนี้พอหนึ่ง สองปุ๊บใช่ป่ะอันนี้มีโมเมนตัมหนึ่ง สองปุ๊บอ่าโอเคเรียบร้อยอ่าตรงนี้เออใช่ตรงนี้เมื่อคืนนี่ผมเข้าตรงนี้หนึ่ง สองตรงนี้ใช่ไหมเออแล้วผมเห็นสัญญาณผมก็เลยเข้า long ตรงนี้นะครับผม นี่เข้า long ไปแล้วก็ swing low swing high อ่ะถ้าเป็นอ่าใช้ได้ทั้งหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมก็คือหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยจะมีความเสี่ยงน้อยสุดนะครับผมแล้ว หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่แบบอ่ามั่นใจนะครับผมอ่าโอเคเอากำไรเต็มๆอ่าโอเคได้กินอะไรประมาณนี้นะครับอืมแต่ว่านานหน่อยนิดนึง <laughs> นะสำหรับระบบนี้แล้วสำหรับในการ backtest เนี่ยผมก็ลอง backtest มาแล้วก็เออใช้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีการเอ่อเขาเรียกว่ากรองสัญญาณเรียบร้อยแล้วโอเคถ้าเกิดว่าผมลองสักประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเนี่ยถึงสองสัปดาห์เนี่ยแล้วมันชัวร์นะผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก่อนตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ